นี่ ตั้งแต่ตีห้าครึ่งตื่นมาปิดนาฬิกาปลุกเหมือนเดิม <laughs> นี่สวัสดียามเช้านะครับ Combat Talk ล้อไปเรื่อยก็ Good Morning ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็วันที่สองที่จะไปอีกหนึ่งที่ แต่เมื่อคืนนี่ก็ทั้งหมูย่างแป๊บซุงแป๊บซี่อะไรก็เลี้ยงน้องพลทหารเหลือเต็มเลยนะน่าจะมาย่างกันตอนเช้าแล้วแหละ ก็ที่มานี่ก็เดี๋ยวเราจะไปบอกกล่าวก่อนที่จะไปอีกหนึ่งสถานที่นะครับ เพื่อไปดูบุมบุมบัมบัมบุมบุมบัมบัมคืออะไร ลองไปดู เดี๋ยวตามไปดู เดี๋ยวไปอำลาเจ้าของสถานที่ก่อนไป ทางทีมงานมีสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆไม่ได้แบบอะไรอลังการมากนะครับ ก็เมื่อเมื่อวานก็ทางทีมงานก็จัดให้เกี่ยวกับเลี้ยงหมูให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ อันนี้ก็มอบให้อีกครับ แล้วก็น้ำแดงเห็นพี่ๆโหขอบคุณมากเลยครับที่พาไปดูทั้งแนวทั้งอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องระวังป้องกันอธิปไตยของประเทศเราโหต้องขอบคุณมากแทนประชาชนพี่ๆน้องๆที่อยู่ในประเทศ เนี่ยครับก็ได้นี่แหละกองกำลังบูรพาภาคตะวันออก ในการช่วยปกป้องดูแลเขตรับผิดชอบในพื้นที่ ก็ขอบคุณมากครับ ไปเดี๋ยว <coughs> ยังไม่จบแค่นี้ เดี๋ยวไปกันต่อกับนปทหนึ่งบุ้มบัมบุ้มบัมนี่แหละที่เป็นเหมือนแบบจุดพีคอีกจุดหนึ่งที่ความเสี่ยงอะความเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเกี่ยวกับการเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับ ไปเดี๋ยวเตรียมตัวเคลื่อนย้าย พร้อมแล้วนะ จักรู ถึงแล้วตอนนี้ถึงนปทหนึ่งแล้วของบ้านอะไรนะบ้านไร่ อ่าบ้านป่าไร่บ้านป่าไร่นี่เห็นไหมตำบลบ้านป่าไร่ ของอำเภออรัญ เราตอนแรกอยู่อ่ะถ้าแบบมองตรงๆนะข้างหน้าเป็นกัมพูชา ไปทางขวา ของหาดมาทางซ้ายนะมาตาเส้นตาพญาแล้วเส้นนี้ วัตถุระเบิด จะเยอะมากที่ถูกฝังดินแล้วที่มีชาวบ้านที่ไปเก็บ ของป่าหรือว่าอะไรอ่ะเนี่ยโดนระเบิดโอ้โหเยอะแยะมากมายแล้วความห่างจากทหารเขมรทหารกัมพูชาเนี่ย เหมือน เนี่ยประมาณ สามร้อยเมตร แต่ป่าป่าป่ากั้นกั้นไว้ตอนนี้ก็เรามาถึงที่นปทแล้วครับก็คือ ชุดอีกชุดปฏิบัติการหนึ่งเขาจะมีสองชุดปฏิบัติการตอนนี้เรามาอยู่ที่ชุดปฏิบัติการอันแรก เดี๋ยวไปดูพี่เขาเก็บกู้ว่าเขาเก็บกู้ระเบิดเก็บกู้กันยังไงแบบไหนอะไรยังไงมีความเสี่ยงขนาดไหนและการในการใส่ชุดอะไรเนี่ยป้องกันเป็นยังไงแล้วมาดูพื้นที่เขตรับผิดชอบของเขาว่าเขารับผิดชอบอะไรมั่งแต่ละวันไปเดี๋ยวไปดูเขาเก็บคุ้งเก็บของกัน อ่าสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงบก
หมาครับ
นี่ครับ
รถครับ
นปทหนึ่งแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยว
ชาวบ้านรับแจ้งจากชาวบ้านมาแล้วเร็วเร็วเจอระเบิดมาเร็วเร็ว
ไปพบกับพี่เชี่ยว ในการเก็บกู้
หมาขึ้นรถแล้วครับ
ไป สวัสดีครับ
ครับครับพี่ดอยครับสวัสดีครับ
โอ้อีกหนึ่งรอบครับพี่พี่เชี่ยวครับได้มาเจอกัน
โอ้โหครับ ครับ
ก็วันนี้ก็จะพาเนี่ยครับทีมงานมาดู วิธีการปฏิบัติงานในตามแนวชายแดนใน
ครับ พอดีเลยครับเมื่อกี้ได้รับแจ้งจากชาวบ้านครับว่าพบเจอวัตถุระเบิดครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะจะเข้าไปกำลังเตรียมทีมงานพอดีเดี๋ยวพี่ดอยร่วมกันด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ อ๋อได้ได้ได้ครับก็เดี๋ยว
ได้ได้ไปร่วมกันไป
เดี๋ยวจะออกเลยใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับเดี๋ยวออกเลยครับเตรียมเตรียมแล้วครับ
โอ โอเคครับ
ครับหมาเหมือพร้อม
ไปเดี๋ยวไปหน้างานเลย
ไปหน้างานสุนัขพร้อมอ้าวรถพยาบาลพร้อมไหมครับ
เดี๋ยว เราก็ ถึงแล้ว
มาดอยดอยมา
ถึงถึงถึงแล้วเหรอครับพี่
ถึงแล้วเนี่ยครับสนามทุ่นระเบิดแท้เลยนะครับ
เอาแล้วนี่ไอ้นี่คือ
อันนี้คือเป็นป้ายแจ้งเตือนอันตรายจากวัตถุระเบิดหลังแนวแนวป้ายนี้ไปประมาณห้าเมตร
อืม หลังหลังจากป้ายนี้ห้าเมตร
ใช่ครับ เป็นระเบิดล้วนๆเลย ทั้งแปลงยาวไปถึงนู่นเลยครับเนี่ยพื้นที่ที่เรายังคงค้างอยู่
อ๋อตั้งแต่ตั้งแต่ขับมานี่แบบยาวๆตั้งแต่
ใช่ครับยาวๆใช่ครับที่เป็นป่ามาจะมีป้ายเนี่ยพี่ดอยดูครับ
ครับ
มันมีป้ายหัวกะโหลกเราเห็นไหมติดอยู่ตามข้างทางเนี่ยนี่คือเป็นใช่ใช่อันนี้คือเราติดแจ้งเตือนชาวบ้านว่าเป็นยังเป็นพื้นที่ไม่ปลอดภัยอยู่นะครับ
อ๋อ ครับ
แต่จะสังเกตว่าเห็นไหมครับป้ายสนามทุ่นระเบิดอยู่ตรงนี้
ครับ
แปลงชาวนาชาวบ้านอยู่ตรงนั้นเห็นไหมครับ
เอาแล้วเขาทำทำมาหากินกันยังไงครับอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยก็ต้องอยู่อยู่เขาเรียกว่าอะไรอยู่ อยู่ให้ได้กับ สนามทุ่นระเบิดที่มีอยู่ก็อยู่อย่างเงี้ยครับ
โหแล้ว ตั้งแต่ตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้เราถึงครึ่งทางที่ ของพี่รับผิดชอบยังครับ
ยังไม่ถึงครับยังยังไม่ถึงยังมียาวอันนี้แค่อันนี้อยู่แค่อำเภอโคกสูงนะ
ยังไม่ถึงอีก อันนี้อำเภอโคกสูงแล้วแล้ว
ใช่ครับเรารับผิดชอบไปถึงตาพระยาเลย
แล้วอย่างเงี้ยผมผมเกริ่นก่อนแบบเอาง่ายๆเลยแบบภาษาชาวบ้านที่แบบคนเขาไม่รู้กันว่านปทนี่คืออะไรมาทำหน้าที่อะไรอะไรยังไงอันนี้คืออะไร
โอ้น นปทนี่ เอ่อเรียกย่อๆก็คือหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดในพื้นที่ชายแดนนะครับก็คือหรือหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่หนึ่ง
ครับ อ๋อ
นะครับมีหน้าที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ตกค้างจากอดีตจากภัยสงครามจากอดีตที่เป็นทุ่นระเบิดเป็น ยู เอ็ก โอ ที่สมัยสงครามครับ
ครับ
ยังหลงเหลือกับพื้นที่ประชาชนทำกินเป็นจำนวนมากเลย
อ๋อ
เราก็มีหน่วยนี้ไว้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
ก็คือของของไทยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ เป็นหน่วยงานที่ของทหารเรานี่แหละ
ทหาร
เออใช่
เอาแล้วอย่างนี้ของพี่ ทำทำงานร่วมหรือว่าขึ้นตรงกับ ของกองกำลังหรือว่าทางทหารหรือว่ายังไงหรือว่าแยกออกมา
ก็ ก็เป็น ขึ้นยุทธการกับศูนย์การทุ่นระเบิดแห่งชาติครับแต่ว่าทั้งนี้ถ้ามีงานในพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องการเก็บกู้วัตถุระเบิดของหน่วยพื้นที่ชายแดนหน่วยกำลังก็เราก็ต้องเข้าไปช่วยครับ
อ๋อ ครับ อ๋อเราเราก็คือเราเข้าไปช่วย
ใช่ ใช่ครับ ไม่ว่าชาวบ้านจะพบเจอวัตถุระเบิดในไร่นาเห็นไหมครับทั้งทั้งขวามือผมเห็นไหมพี่ดอยไปดูนะครับเนี่ยชาวนาทำทำนาถึงตรงเนี้ย
อืม ครับ โอ้ที่เขาทำเขาทำนาด้วย
ใช่ครับ ทำนาถึงตรงเนี้ยแปลงระเบิดก็อยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมครับ
แล้วเขา
ดู
ไม่กลัวแบบ
เนี่ย
แบบบึ้มมี
ก็เรียก เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะครับปรับตัวให้เข้ากับ
ปรับตัวให้เข้ากับ
<laughs> สภาพนี่เห็นไหมพี่ดอยเห็นไหมครับ
โอ้โห ผมก็ปรับปรับไม่ได้หรอกผมดูแล้วเนี่ย
<laughs> เนี่ยเห็นไหมพื้นที่ชาวนาอยู่แค่นี้เห็นไหม
นี่
รอบๆเป็นสนามทุ่นระเบิดเห็นไหมครับยาวไปนู่นไปนู่นไปนู่น
ครับ อันนี้คือเขาก็ทำนาด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหผมขนลุกเลยดู โอ้โห
<laughs> เนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยชาวนาก็ทำนาสนามทุ่นระเบิดก็อยู่ไปแต่เราก็จะมีติดป้ายป้ายชัดเจนว่ามันเป็นสนามทุ่นระเบิดนะ
อ๋อ ครับ
อย่าเพิ่งเข้าไปเพราะว่ามันยังไม่ได้เก็บกู้อะไรเงี้ยครับ
อืม
เนี่ยเห็นไหมครับวิถีคนชายแดน นะครับ
โอ้โหแล้วแล้วอย่างเงี้ยของของที่พี่พี่เชี่ยวรับผิดชอบเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหนครับ
อ๋อหมายถึงว่าสนามนี้ใช่ไหมครับ
ตั้งทั้งหมดเลยครับ
อ๋อตั้งแต่ สี่อำเภอตามแนวชายแดนเลยครับไล่ตั้งแต่อำเภออำเภอตาพระยา
ตาพระยา
ครับเหนือสุดนะครับไล่มาโคกสูง
ครับ โคกสูง
แล้วก็อรัญญประเทศที่เรา
อ๋อที่
ที่บกใช่ครับ
ที่บกที่ผมไปมาคลองหาดอะนะ
ใช่ใช่เมื่อกี้ครับครับแล้วก็
โอ้ตรงนั้นก็มี
ใช่แล้วก็คลองหาด
โอ้ โหแล้วตรงนั้นก็มี
เออสี่อำเภอครับ
โอ้สี่อำเภอ
ใช่ตามแนวชายแดน
ระยะทางนี่ก็ร่วมประมาณร้อย
โอ้เป็นเป็นร้อยเหมือนกันครับ
ร้อยร้อยกว่าเลยครับอย่างอย่างที่เสเสเบนซ์แกบอกว่าเพราะมันเป็นทางลาบไม่ใช่ทางเขา
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่มันเป็นทางลาบทั้งหมดเลย
เนี่ยครับก็ตามที่เรามามาเห็นจากตรงนู้นอ่ะเอาอารันเป็นกึ่งกลางแล้วก็มาฝั่งนี้
ใช่ โคกสูง
โคกสูง
แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่ ตาพระยาครับเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยพี่ดอยมาได้รับแจ้งพอดีเลยว่าชาวบ้านเนี่ยพบเจอวัตถุระเบิด
ตาพระยา ครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปช่วยชาวบ้านกันวันนี้นะ
แล้วชุดปฏิบัติการของพี่เชี่ยวนี่มีกันทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
มีมีตอนนี้มีการทำงานแบ่งการบริการทั้งหมดสามชุดนะครับชุดบริการก็คือในหนึ่งชุดบริการเราก็จะแบ่งเป็นเจ้าที่ อี โอ ดีนะครับอี
อี โอดี
โอ ดี เป็นเจ้าที่ ดี บี เนอร์ หรือเจ้าที่ตรวจค้นนะครับเจ้าที่พยาบาลนะครับเจ้าหน้าที่
ครับ
ชุดสุนัขทหารนะครับแล้วผู้บังคับหมู่แล้วก็เป็นหัวหน้าชุดบริการเป็นหนึ่งชุด
อืม หนึ่งชุด
ใช่ครับก็จะมีเบ็ดเสร็จในการไปงานทีเดียวเลยปกติการไปงานเขาจะไม่มีสุนัขไม่มีอะไรไม่มีหมอแต่ของเรามีครบ ครับ
แล้วตอนเนี้ย ห่างฝั่งไทยใช่ไหมตอนนี้เราอยู่ฝั่งไทย
ฝั่งไทยครับ
ห่างจากกัมพูชา
ตอนนี้ห่าง
ขนาดไหนครับเนี่ย
ก็เลยป่านี้ไปก็กี่ร้อยเมตรครับประมาณร้อยกว่าเมตรครับถึงละ
ร้อยกว่าเมตร
ครับนี่ครับเขมรอยู่นี่
โอ้โห
นี่เขาเรียกนี่เขาเรียกพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดครับตรงนี้เลยป่านี้ไปก็เลยเลยแนวป่านี้ไปก็ใช่แหละ
โอ้ เอาแล้วเขามีทหารอย่างเราไหมครับ
เขาก็มีนะเขาก็มีตามจุดของเขาใช่ครับ
มีตามจุดของเขาเหมือนของเราเลย
เหมือนของเรา
ก็คือแบบหันหน้าเข้าหากันเหมือนเดิม
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ปะทะกันอะไร
ไม่ไม่ไม่ครับเป็นพี่น้องกันครับอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเนาะเดี๋ยวเราไปต่อเลยพี่ดอย
<laughs> ครับ ไปต่อครับ
เออเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวชาวบ้านจะรอนานเนาะ
ไปครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ
อ่ะไปเลยครับ